อารียา เมตายา สู่การเป็น อารียา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่เก้าสิบเอ็ดและเก้าสิบสอง บทที่เก้าสิบเอ็ด การอุบัติ แต่ถ้าหากเธอเลือกที่จะอยู่บนโลกของเธอต่อไป มันก็จะยังมีงานที่เธอและเหล่าพลเมืองที่เหลือรอดต้องทำหลายอย่าง ตามแต่ที่เธอจะเลือก หนึ่งในนั้นคือการสร้างประชากรโลกพลังงานยุคใหม่ หรือการได้การให้กำเนิดรูปธรรมที่มาจากดินแดนสุญญตาเป็นครั้งแรก ประชากรที่จะเกิดใหม่นี้จะเกิดพร้อมกับรหัสทางพันธุกรรมใหม่ โดยพวกเขาจะมีอายุขัยที่ยืนยาวมากขึ้น และมีสมองที่ทำงานสอดประสานกับโครงข่ายแม่เหล็กโลกนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้น ผลลัพธ์คือมนุษย์ยุคใหม่จะฉลาดกว่าเดิมอีกหนึ่งเท่าตัว เวลานั้นประชากรที่เหลือรอดจากภัยพิบัติทั้งหลายจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันผลิตพลเมืองรุ่นใหม่นี้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นในโลกยุคพลังงานใหม่นี้จะถึงนี้กฎเกณฑ์ทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องการมีคู่ครองจะต้องเปลี่ยนไป กฎเกณฑ์เรื่องการมีผัวเดียวเมียเดียวอาจจะต้องยกเลิกไปชั่วคราว อย่างน้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปี หรืออาจจะนานกว่านั้น เหตุเพราะว่าประชากรของโลกตอนนั้นจะมีจำนวนน้อย แต่โลกต้องการพลังงานขับเคลื่อนจำนวนมาก อันเกิดจากค่าสนามแม่เหล็กที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการจากการคาดคะเนของฉัน โลกยุคสนามพลังงานใหม่จะต้องมีจำนวนประชากรที่ยืนอยู่บนพื้นผิวดาว อย่างน้อยที่สุดคือ สามในสี่ ของปัจจุบันถึงจะพอ ปัญหาของเราตอนนี้คือปัญหาคนบนดาวโลกของเธอมีคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร มาทำไม ทำอย่างไร และจะไปที่ไหน นั้นน้อยมาก มี มีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป จนถึงวันสุดท้ายแห่งการปรับเปลี่ยนยุค คนอาจจะตายเกือบหมดโลก และทั้งหมดของจำนวนคนที่ตายนั้น จิตวิญญาณจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดใหม่อีกเลย ซึ่งจะเท่ากับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาล และถ้าประชากรโลกตอนนั้นเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โลกก็ โลกก็จะต้องตาอาตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งยวด การหมุนของโลกจะไม่สม่ำเสมอ ขั้วแม่เหล็กโลกเหนือใต้จะหมุนพลิกกลับไปกลับมา สนามแม่เหล็กโลกที่ใช้ป้องกันเศษขยะอวกาศก็จะอ่อนแอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะวิปริตแปรปรวนจนสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่องอีกต่อไป มันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ส่งผลอันใหญ่หลวงต่อจักรวาลและเอกภพทั้งระบบและนั่นอาจจะหมายถึงจุดจบของโลกและจักรวาลทั้งหมด ฉันไม่อาจจะยอมให้มันเกิดเช่นนั้นได้ ดังนั้นจำนวนประชากรที่ฉันต้องการให้คงอยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมดในปัจจุบันหรือมากกว่านั้น เขาหยุดพูดพร้อมกับหันมาจ้องหน้าผม ท่านคิดว่าผมจะสามารถทำภารกิจที่มอบหมายนี้ให้ท่านได้หรือครับ เป็นแค่มนุษย์แค่ตัวเล็กๆที่แทบจะไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้เลยว่าผมมีตัวตนอยู่บนโลกนอกจากพ่อแม่และเพื่อนของผมเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หากเธอทำและพูดด้วยหัวใจแห่งความรักที่บริสุทธิ์ เสียงของเธอจะก้องกังวานไปทั้งโลก แล้วโลกเวลานั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไรครับ ผมถาม ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันร้องขอไว้ต่อเธอ และเธอก็สามารถทำหน้าที่ปลุกคนเหล่านั้นให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลได้สำเร็จ โลกของเธอก็จะกลับเข้าสู่โหมดการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ทุกคนที่เหลือรอดจะมีชีวิตในแบบที่เธอเรียกว่าโลกอุดมคติ โลกใหม่นี้จะไม่มีประเทศ ไม่มีศาสนา ไม่มีทหาร ไม่มีกฎหมาย ไม่มีนักการเมือง ไม่มีผู้ก่อการร้าย ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ โลกของเธอจะมีแต่สันติสุข จะมีแต่ความรัก ความปรารถนาดีให้กัน ทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กอดคอกันสร้างสังคมใหม่นี้ขึ้นมา ในระ ในกระบวนการก่อรูปธรรมของอารยธรรมใหม่นี้ ฉันไม่อาจจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามแบบมีการตามเกิดอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาได้อีกแล้ว ฉันต้องการผู้ที่จะนำแบบแผนที่ควรจะเป็นไปสร้างมันขึ้นมาใหม่ และคนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่รู้แบบแผนเหล่านั้นเป็นอย่างดี โลกที่เธอเห็นอยู่นี้คือต้นแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำของมวลมนุษยชาติทั้งหมด เขาจะต้องเป็นคนพาทุกคนที่เชื่อ เขาข้ามผ่านภัยพิบัติในครั้งในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ เขาจะเป็นเหมือนคนในอดีต ที่เธอเรียกกันว่าศาสดา เดี๋ยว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  ผม เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวครับผม ที่ท่านพูดมาทั้งหมดนี้ ท่านคงไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหมครับ ใช่และไม่ใช่ ถ้าเธอไม่เลือกก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเธอเลือกก็ใช่ ครับ ถ้าผมเลือก แต่ผมไม่ได้ต้องการเป็นผู้นำอะไรอย่างที่ท่านบอกล่ะครับ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ ผมมีความประสงค์เพียงแค่ต้องการไปปลุกคนอื่นๆให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับตามที่ท่านบอกเท่านั้น ผมไม่อยากเป็นอย่างอื่นนี่ครับ เธออย่าวิตกไปเลย ความประสงค์ที่เธอมีนั่นแหละ คือเครื่องบ่งชี้ว่าเธอคือใคร มันจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยไม่ใช่สาระสำคัญ มันสำคัญที่เจตจำนงของเธอ ศาสดาในอดีตของเธอ ก็ไม่มีใครต้องการเป็นแบบที่ว่านี้สักคนเหมือนกัน แต่เขาเป็นเพราะสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่เขาเป็นเพราะเขาอยากเป็น นี่เธอเลือกแล้วใช่ไหม เอ่อ เอ่อ ผมคิดว่า ผมคิดว่าทั้งหมดที่ท่านพูดมา มันก็เหมือนกับเป็นการบังคับให้ผมต้องเลือกอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่คือการร้องขอจากพระเจ้า ผมไม่คิดว่าจะมีใครสักกี่คนในจักรวาลที่ได้รับโอกาสเช่นนี้ ผมว่าภารกิจนี้มันสำคัญที่สุดในชีวิตเล็กๆอย่างผม ถ้ามันเป็นความประสงค์ของท่าน และท่านก็เห็นว่าผมเหมาะสม ผมก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธครับ ฉันจะถือว่าสิ่งที่เธอพูดนี้คือการตอบตกลงนะ ใช่ครับ เมื่อสิ้นเสียงของผมทันใดนั้น ภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในห้องนอนที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าผม ก็หายวับไปทันที เหลือเพียงแต่เป็นห้องว่างๆ สีขาวโพลงเหมือนกับตอนแรกที่ผมเข้ามา และผนังห้องทั้งหมดที่แต่เดิมสว่างเหมือนกระเบื้องเคลือบสีขาวนวลๆ ก็เกิดเป็นแสงเรืองจากทุกๆด้าน มันสว่างจ้าจนผมต้องรีบเอามือป้องเอ่อป้องตาไว้อีกครั้ง หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงของบุคคลที่ฟังดูยิ่งใหญ่และมีอำนาจดังก้องกังวานขึ้นมา ชายผู้นี้เท่านั้นที่จะเอาใจใส่ต่อคำกล่าวของเรา บัดนี้เขาได้อุบัติขึ้นต่อหน้า พวกท่านทั้งหลายแล้ว นับจากนี้เขาจะเป็นตัวแทนของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายเรียกนามของเขาใหม่ว่า อาริยา เมตายา สิ้นสุดเสียงที่ดังก้องจักรวาลนี้ ภาพของวิหารทั้งหลังๆ ก็ค่อยๆจางลงจางลง จนหายไปในที่สุด ผมยืนหมุนตัวและมองไปรอบๆอย่างช้าๆ ด้วยความมึนงงที่ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เหลือเป็นเพียงลานดินโล่งๆ ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของภูมิประเทศได้โดย แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผมยืนตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นานหลายนาที ประกอบกับตอนนี้เป็นเวลาใกล้เช้า ท้องฟ้ากำลังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ สายลมเย็นๆ พัดมากระทบใบหน้าและร่างกายของผมทันที สิ่งที่ผมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มันคือความจริง มันคือของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา ตลอดเวลาที่ผมอยู่ในวิหารไม่มีลม พัดมาโดนหน้าผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมค่อยๆเดินก้มหน้าลงมาจากยอดเขาแห่งนั้นอย่างช้าๆ ด้วยอาการมึนๆชาๆ ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้น เบาหวิวเหมือนกับคนอดนอนมาหลายวัน และอีกความรู้สึกหนึ่งที่ปรากฏชัดคือ เกิดการเกิดอาการสับสนกับตัวเอง เกิดอาการกระอักกระอ่วนแบบไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจกับสิ่งที่ผมเพิ่งรับปากกับพระเจ้าไป ผมเดินลงจากเขามาด้วยสายตาที่เหม่อลอย ไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมใดๆ ทั้งๆที่ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มทอ ทอดแสง ฉาบ ทาบนท้องฟ้า เกิดเป็นภาพที่สวยงามตระการตายิ่งนัก เมื่อผมเดินลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายก็พบว่าท่านลุทร พีทัส และเฮปอเฟ่ได้มายืนรอผมที่เชิงบันไดแล้ว ผมขอบคุณแทนดวงจิตวิญญาณทุกๆดวงในการตัดสินใจเลือกของคุณครั้งนี้ นะครับ คุณอาริยา เมตายา ท่านลุทรกล่าวขอบคุณพร้อมกับเรียกชื่อที่ผมเพิ่งได้รับมาใหม่นี้ ก่อนที่ผม จะ ทันได้พูดอะไรครับ ผมพูดพร้อมกับเงยหน้าขึ้น มองดูพวกเขา พวกผมก็ ขอบคุณด้วยเช่นกัน พีทัสและเฮปอเฟ่พูดพร้อมกัน บทที่ เก้าสิบสอง เยือก เยือกสุดท้าย ท่านลุทรครับ ผมรู้สึกสับสนต่อความรู้สึกภายในของผมมากเลยครับ ท่านช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือทั้งๆที่ผมก็รู้สึกกระตือรือร้นกับภารกิจที่พระเจ้ามอบให้นี้ซึ่งมันเป็นภารกิจที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ทำไมผมกลับไม่รู้สึกสดชื่นเอาเสียเลย ในทางกลับกันความรู้สึกภายในเหมือนมันกำลังบอกว่าผมทำไมถูกต้องอย่างนั้นล่ะครับ ผมอธิบาย ความรู้สึกผิดและความอาลัยอาวรณ์ของจิตสำนึกของคุณมีต่อโคฮารุภรรยาของคุณกำลังทำให้พลังงานขับเคลื่อนร่างกายของคุณเกิดการต่อต้านอย่างรุนแรง การต่อต้านนี้เกิดขึ้นจากความลิ่งโลดของดวงจิตวิญญาณที่จะทำในสิ่งที่มีคุณค่าที่ถูกฉุดรั้งจากจิตสำนึกที่มันมีอำนาจทางกายภาพมากกว่า แต่กลับแพ้พ่ายให้กับจิตวิญญาณที่มีอำนาจน้อยกว่า ผลก็คือร่างกายของคุณแสดงอาการรั้งๆถ่วงๆ ไม่อยากให้เดิน ไม่อยากให้คุณดำเนินการใดๆต่อไปในชีวิต นี่คือความพยายามเอื้องสุดท้ายก่อนที่มันจะยอมแพ้ต่อความมุ่งมั่นของคุณ มันยังคงสะกิดดึงรั้นและทำทุกวิถีทางเท่าที่มันจะทำได้ เขาเสริม แต่ที่จริงผมก็ยังกังวลต่อความรู้สึกของภรรยาของผมอยู่เหมือนกันนะครับ ผมพูด คุณไม่ต้องกังวลใดๆเลย ตอนนี้เธอปลาบปลื้มยินดีกับการเลือกของคุณครั้งนี้มาก ในทางกลับกันเธอรู้สึกแย่ด้วยซ้ำถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำ เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับ ผมจะได้ไม่ต้องเก็บความรู้สึกผิดนี้ให้มันกัดกินหัวใจของผมอีกต่อไป ที่จริงอาการที่คุณรู้สึกตอนนี้เกิดจากความเสียดายความสุขที่คุณเพิ่งค้นพบนี้ต่างหาก เช่น ความสุขจากโลกที่สบาย ความสุขจากการที่ได้ภรรยาที่แสนดี มันไม่ใช่ความรู้สึกผิดที่เข้าใจหรอก ท่านลูกทรพูด เธอยังฝากคำขอบคุณที่คุณอาสาไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้มาอีกด้วย เธอมีสิ่งที่เป็นตัวคุณอยู่ในตัวเธออยู่แล้ว นั่นคือลูกของคุณ ความรักที่มอบให้กับคุณ เธอก็ยังคงมอบให้อย่างเต็มเปี่ยม ไม่มีวันเสื่อมคลาย จะมีเพียงแค่ร่างกายเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งในทางพลังงาน สิ่งนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรเลย และอีกอย่างนะ การพรากจากกันในครั้งนี้เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ถึงอย่างไรคุณทั้งสองก็ต้องไม่พบกันณที่แห่งนี้อยู่ดี จักรวาลไม่ได้มองว่าช่วงเวลานี้มีจริงเลยแม้แต่น้อย หากเปรียบเทียบเวลาทั้งหมด เรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่การกระซิบตา เอ่อ ขอให้ผม มันเป็นการแค่กระพริบตาเท่านั้น คุณตามผมมาดูอะไรทางนี้สิ ท่านลุทรพูดจบก็เรียกผมให้เดินตามเขาไป เราสามคนเดินตามลุทรไปจุด เอ่อ ไปถึงจนแบบว่าสุดระเบียงของชั้นดาดฟ้า ด้านบนมองเห็นเมือง แสงอาทิตย์ยามเช้าตรู่ทำให้เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้านล่างได้ชัดเจน คุณมองดูที่ถนนสิ ท่านลุทรพูดกับผม เมื่อผมเพ่งลงไปที่ถนน ผมก็เห็นว่ามันคร่ำคล้ามไปด้วยผู้คนแบบไม่มีที่ว่างให้ยืนกันเลยทีเดียว และเมื่อมองไล่ลงมาเรื่อยๆแถวของผู้คนเหล่านั้น ก็กินพื้นที่ยาวมาถึงเชิงบันไดทางขึ้นเขาเช่นนี้เลย ผู้คนมากมายเขาออกมาทำอะไรกันครับ ผมถาม ทันทีที่พวกเขาได้ยินเสียงพระสุรีเสียงของพระเจ้าประกาศการอุบัติขึ้นของคุณ พวกเขาก็ไม่สามารถจะหยุดทนอยู่ในบ้านกันได้อีกต่อไป พวกเขาพากันออกมาแสดงความขอบคุณต่อคุณกันอย่างพร้อมเพรียง เพราะคุณคือความหวังเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้ เขาหวังว่าคุณจะมีโอกาสไปบอกกับดวงจิตวิญญาณที่เป็นสายสัมพันธ์ของพวกเขา และเล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกเขาฟัง จนทำให้สามารถกลับออกมาได้ก่อนการปิดยุคสนามพลังงานเก่านี้ ผมมีความรู้สึกว่าผมอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับที่พวกเขาคาดหวังกันนะครับ พวกเขาเข้าใจดีว่ามันยากแค่ไหน เขาจะไม่โทษกล่าวคุณหรอก เพราะที่จริงพวกเขาก็พยายามส่งคำเตือนและข้อความต่างๆไปยังสายพันธุ์ของพวกเขาตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เขารู้ดีว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ใส่ใจกับ ไม่ได้ใส่ใจรับฟังกันเลย พอมีกรกรณีของคุณเกิดขึ้น พวกเขาก็แอบคาดหวังว่าน่าจะมีใครสักคนสนใจฟังสิ่งที่คุณพูดขึ้นมาบ้าง หนึ่งในผู้คนที่แออัดกันอยู่บนท้องถนนด้านล่างตอนนี้ก็มีภรรยาของคุณร่วมอยู่ด้วย เธอมองขึ้นมาข้างบนนี้ตลอดเวลา โถ โคฮารุสุดที่รักของผม ผมรำพึงในใจ เธอฝากมาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอและลูก ครอบครัวของเธอจะดูแลเขาอย่างเป็นอย่างดี ขอให้คุณทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ ให้สมกับการที่เสียสละของเธอ เธอจะรอคอยและเป็นกำลังใจให้ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ทันทีที่ลุทรพูดจบ ผมก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาจุกแน่นในลำคอพร้อมกับน้ำตาที่ออกอาการอ่อนคอมาเต็มกระเบ้าทันที ถึงแม้ว่าผมกับโคฮารุจะได้พบกันในเวลา ได้พบกันและใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่วัน แต่ผมก็รู้สึกผูกพันกับเธอมากยิ่งกว่าที่คนเคยคบกันมานานเป็นปีๆ เธอคงเป็นเนื้อคู่ที่รอคอยกันมานานแสนนานเหมือนที่เธอพูดจริงๆ แต่จนแล้วจนรอดเราก็ต้องพลากจากกันอีก พอมาถึงตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงพูดว่าเธอจะใช้เวลาทุกวินาทีอยู่กับผมให้มีค่ามากที่สุด และทำไมแม่ของเธอถึงได้รวบรัดให้ผมมีความสัมพันธ์กับเธอในทันทีที่เราเจอกัน ผมคิดว่าพวกเขาคงรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ดีตั้งแต่แรก ฉันรักเธอนะ โคฮารุ ผมรำพึงในลำคอเบาๆ ผมมองลงไปด้านล่างด้วยจิตที่ส่งตรงไปหาเธอเพียงคนเดียว แล้วดวงตาก็ทนต่อความอ่อนล้าของน้ำตาไม่ไหว น้ำใสๆจึงไหลพาดออกมา แล้วปิไปพร้อมกับกระแสลมที่พัดค่อนข้างแรงบนระเบียงแห่งนี้ ประดุจว่ามีมือน้อยๆของเธอมาช่วยปาดเช็ดน้ำตาให้ เอาละพวกเราเดินลงไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า วันนี้ผมจะไปนั่งทานข้าวร่วมกับพวกคุณด้วย ท่านลุทรพูดถึง ท่านลุทรพูดขึ้น เมื่อเห็นว่าผมอยู่ในอาการเศร้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมเริ่มเอาหลังมือกดที่บ่าตาทั้งสองข้าง เหมือนกับว่าจะดันให้น้ำตาที่กำลังไหลออกมาย้อนกลับเข้าไปได้ ผมใช้มือ ผมใช้หลังมือแตะที่หางตาทั้งสองข้างเบาๆ ทำทีเหมือนกับเช็ดเหงื่อเพื่อปกปิดอาการไหลของน้ำตา ผมเหลือกตาขึ้นลงพร้อมกระพริบตาถี่ๆ ให้น้ำตายังคง เอ่อ ให้น้ำตาที่ยังคงค้างอยู่นั้น ละหายไปใต้เปลือกตา เมื่อแน่ใจว่าไม่หลงเหลือเศษคราบแห่งความเศร้าแล้ว ผมจึงหันไปพูดกับลุทรได้ครับ ครับผมเดี๋ยวเราต่อบทข้อความต่อไปนะผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ หากข้าพเจ้าเสื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ